เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 1 ธันวาคมของทุกปีนะครับเป็นวันเอดส์โลกนะครับที่องค์การอนามัยโลกเขาได้กำหนดไว้นะครับทุกๆประเทศทั่วโลกต่างจัดกิจกรรม เพื่อรณรงค์ป้องกันยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อ HIV และโรคเอดส์นะครับขณะที่วิทยาศาสตร์ไทยเองก็คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อนำมารักษาผู้ป่วยโรคเอดส์ล่าสุดครับได้นำเอาพืชผักผลไม้มาใช้เป็นยาต้านไวรัส หรือว่ายาเพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวให้กับผู้ป่วย เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณธินภพพันธนามครับ
พืชผักผลไม้และสมุนไพรของไทยทั้ง 5 ชนิด เช่น มั'งคุด ฝรั่ง งาดำ ถั่วเหลือง และใบบัวบก หาได้ตามไร่สวนและท้องตลาดทั่วไป ถูกนำมาเป็นวัตถุดิบสำคัญ เพื่อสกัดเป็นยาต้านไวรัส เพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาว หรือ CD4 ให้กับผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อฉวยโอกาส เช่นเชื้อรา แบคทีเรีย ไวรัส หรือแม้กระทั่งมะเร็ง ให้กลับมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง โดยคณะวิจัยแอปโก้ได้คิดค้นมามากกว่า 40 ปี ทำให้สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ประกาศให้แอปโกแคปเป็นนวัตกรรมของไทย ปัจจุบันยาชนิดนี้ถูกนำมาใช้รักษาผู้ป่วยติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยเอดส์ระยะสุดท้ายในไทย
NIA ให้เป็นนวัตกรรมแห่งชาติไทยเนี่ยมันก็ได้รับการตอบรับดีมาก CD4 เพิ่มขึ้นรวดเร็วมากเลยนะผู้บริโภคเพิ่มจาก 6 เซลล์จาก 5 เซลล์จาก 9 เซลล์เนี่ยเพิ่มเป็น 400 500 900 นะ400 8 700 เป็นระดับเพิ่ม 4,000 5,000 6,000% สูงมากนะซึ่งเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเลย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอะไรเชื้อเยอะแยะก็ดีขึ้นหมดเลยนะครับ แล้วรายสุดท้ายที่เราเจอก็คือคนที่ เป็นเอดส์แล้วหมอพบว่า CD4 เหลือแค่ 16 เซลล์ แล้วก็เป็นมะเร็งขั้นลุกลามที่สมองที่ช่องท้องแล้วก็ลามไปที่กระดูกสันหลัง เดินไม่ได้ละติดเตียง 6 เดือน CD4 เพิ่ม 8 เดือนขับรถไปทำงานแล้วครับ
น้องๆเด็กกำพร้าผู้ป่วยติดเชื้อ HIV กว่า 70 ชีวิต ที่มูลนิธิสิทธิเด็ก หรือบ้านแกด้าจังหวัดลพบุรี ได้รับยาต้านเชื้อไวรัสฟรีจากคณะวิจัยแอปโก้ทำให้ทุกวันนี้น้องๆหลายคนกลับมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีรอยยิ้มที่สดใส ลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อฉวยโอกาสอย่างมะเร็ง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สุขภาพดีขึ้น ผิวพรรณทุกอย่างดีขึ้นโรคที่เป็นโรคฉวยโอกาส เช่นการเป็นเชื้อรา การเป็นหนอง อะไรพวกนั้นหายไป มีเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นมะเร็งตับ อาการซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณหมอบอกว่า 50-50 นะ แต่ว่าดร.พิเชษฐ์ท่านนำสารตัวนี้เข้ามาให้ อาหารเสริมตัวนี้เข้ามาให้น้องลองทาน ตอนนี้น้องคนนั้น ไม่ได้คุณหมอหาเซลล์มะเร็งไม่เจอแล้วนะ ตอนนี้น้องทำงานอยู่ห้างสรรพสินค้าแล้ว
ล่าสุดโครงการเอดส์แห่งสหประชาชาติสำรวจผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ทั่วโลกมีมากกว่า 36 ล้านราย ขณะในประเทศไทยมีมากกว่า 460,000 ราย ส่วนใหญ่ร้อยละ 84 ได้รับเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์ และยังพบมากในกลุ่มรักร่วมเพศ รองลงมาคือกลุ่มคนที่ติดยาเสพติดเพราะใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน ซึ่งในปี 2030 หรืออีก 13 ปีข้างหน้า องค์การสหประชาชาติประกาศว่าจะต้องหยุดยั้งโรคเอดส์ให้ได้มากที่สุด ปฏิเสธไม่ได้ว่ากำลังใจและโอกาสทางสังคม เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ผู้ป่วยติดเชื้อ HIV หรือผู้ป่วยเอดส์ได้มีแรงสู้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติเหมือนคนทั่วไป ทินภพ พันธนามข่าวช่องวันรายงาน